ก็สวัสดีครับ ทักทายตอนเช้าๆครับ วันนี้จะพามาดูระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำที่อยู่บ้านสวนผมนะครับ โดยจะใช้โซลาร์เซลล์ครับ ดูจากนี่ครับ ตรงนี้ครับเป็นบาดาลนะครับ ใช้ submerse ดูดขึ้นมานะครับ ก็จะมาเข้าข้างบนนะครับ ผมจะไม่เข้าตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ผมจะทำเป็นน้ำล้นนะครับ เดี๋ยวเข้าข้างบนนะครับ ตรงนี้คือน้ำมาจากตรงนู้นนะครับ ตรงที่ submerse ดูดมานะครับ มาเข้าข้างบนนะครับ ทำไมต้องเข้าแบบนี้ครับ เพื่อผมจะไม่ใช้ระบบลูกลอยนะครับ จะไม่ตัดนะครับ ถ้าผมกลับมาบ้านผมจะเปิดไว้ทั้งวันครับ พอเขาถึงระดับนี้นะครับ เขาก็จะล้นออกมานะครับ ตามท่อนี้นะครับ ล้นมานะครับ ล้นมาปุ๊บ ผมก็มาปล่อยออกที่นี่ครับ ผมทำเป็นร่องนะครับ พอเขาถึงระดับตรงท่อนี้นะครับ เขาก็จะไหลออกมาครับนี่ ไปตามเนี่ยผมขุดคลองไว้นะครับ ระหว่างคลองเนี่ยผมก็จะปลูกพวกนะครับ ต้นไม้ปลูกกล้วยปลูกตะไคร้นะครับ ต้นมะนาวนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นคลองนะครับ แต่เป็นคลองไม่ใหญ่นะครับ จะเป็นคลองเล็กๆครับนู่นครับ ยาวไปยาวไป น้ำก็จะไปลงสระนะครับ ตรงนี้คือ ตรงที่ดูดขึ้นมานะครับ เป็นระบบ submerse นะครับ ของโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ ก็จะมีน้ำขังแบบประมาณนี้นะครับ ระหว่างผมก็ปลูกข่าตะไคร้ไปนะครับ ก็ยาวไปเลยครับ ยาวไปปลูกพวกมะพร้าวพวกอะไรครับนี่ก็ไม่ต้องรดน้ำครับ คลองเขาจะมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วอันนี้คือผม วันนี้ผมยังไม่เปิดน้ำครับ ตอนนี้เพิ่ง7 โมงเช้าครับ แล้วก็วันนี้ไม่มีแสงอาทิตย์ด้วยครับ น้ำก็เลยยังไม่เต็มคลองครับ ปกติน้ำก็จะเต็มคลองนะครับ นู่นนะครับไหลลงแล้วก็มาไหลลงสระตรงนี้นะครับ ก็หมุนเวียนกันไปครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นไอเดียครับสำหรับใครที่จะมาอยู่สวนอยู่อะไรนะครับ ตรงนี้ผมก็ทำเหมือนกันนะครับ เป็นท่อส่งน้ำตัวเดียวกันครับ ตรงนี้ก็เข้าข้างบน พอเต็มปุ๊บเขาก็ไหลลงมาลงข้างล่างเหมือนกันกับตัวนู้นครับ ไหลลงมาก็มาลงคลองเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ผมเอาไว้รดน้ำต้นไม้ครับทางนี้ จะไม่ได้ผ่านระบบปั๊มน้ำนะครับ ส่วนตัวนั้นผมใช้ในบ้านครับ ตรงนั้นจะมีกองที่เป็นไส้กรองทำความสะอาดนะครับ ตรงนั้นจะผ่านปั๊มน้ำครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ผ่านปั๊มนะครับ แต่น้ำก็แรงนะครับ สูงประมาณ50 เซนครับดูน้ำครับ ก็ถือว่าแรงนะครับ ผมก็ใช้นี่ครับ รดน้ำต้นไม้อะไรต่างๆนะครับ ผมก็เพิ่งมาอยู่นะครับ มาอยู่ได้ประมาณ 6-7 เดือนครับ ต้นไม้ก็เริ่มสวยแล้วครับ แต่พวกนี้ผมปลูกกันปีแล้วครับ <laughs> โซนนี้ครับปลูกกันปี น่าจะ 1 ปีนะครับ แต่โซนข้างหลังนะผมเพิ่งปลูกนะครับ ต้นไม้ อย่างต้นกล้วยผมเพิ่งปลูกเมื่อวานครับ ฝนตกลงมา